ครับวันนี้นะครับหมอก็จะมาอธิบายเรื่อง เนื้องอกไทรอยด์นะครับ ว่าถ้าเรามีเนื้องอกไทรอยด์หรือว่าส่วนมากเนี่ยเราก็จะมีก้อนขึ้นที่กลางคอตรงนี้เลยนะครับบริเวณกลางคอตรงนี้เลย เป็นก้อนกลมๆแล้วถ้าเราอยากรู้ว่าเป็นเนื้องอกไทรอยด์ไหมให้เรากลืนน้ำลายนะครับ กลืนน้ำลายขึ้น ถ้าก้อนมันเคลื่อนที่ขึ้นตามการกลืนเนี่ยแสดงว่าเป็นเนื้องอกที่ต่อมไทรอยด์นะครับ ถามว่าเป็นเนื้องอกต่อมไทรอยด์แล้วเรารู้แล้วเนี่ยเราต้องทำยังไงนะครับ เราต้องตรวจสามอย่างนะครับหนึ่งคือเราต้องตรวจเลือดดูนะครับว่าเนื้อเราเป็นฮอร์โมนไทรอยด์เป็นพิษหรือเปล่านะครับ ถ้าเราเป็นไทรอยด์เป็นพิษและเป็นเนื้องอกไทรอยด์เนี่ย ก็อาจจะต้องรักษาแบบหนึ่งแต่ถ้าเราไม่ได้เป็นไทรอยด์เป็นพิษเนี่ยครับสิ่งที่เราต้องไปตรวจต่อมาคือเราต้องไปอัลตราซาวด์คอดูนะครับ ว่าหน้าตาของเนื้องอกเราเนี่ยดีหรือไม่ดีหน้าตาน่าเกลียดไหมรักษา เราจะรักษาด้วยวิธีไหนได้บ้างจากอัลตราซาวด์พอจะบอกได้นะครับ แล้วอันที่สามที่เราต้องทำคือการเจาะชิ้นเนื้อไปตรวจนะครับ ก็คือการ เอฟ เอ็น เอ เราดูชิ้นเนื้อ sample ไปดูว่าเป็นมะเร็งไทรอยด์ไหมนะครับ ถ้าไม่เป็นมะเร็งไทรอยด์เราก็อาจจะรักษาด้วยไมโครเวฟทำให้ก้อนมันเล็กลงยุบลงหายไปได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเป็นมะเร็งเนี่ยหมอคงแนะนำให้ผ่าตัดนะครับ